บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากเกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงกับคุณประชิต อนุกูลประเสริฐเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ความยากลำบากคืออีกหนึ่งอุปสรรคของคุณประชิต อนุกูลประเสริฐในการทำการเกษตร แต่ด้วยพลังใจอันแข็งแกร่งได้เปลี่ยนปัญหานี้เป็นแรงผลักดันในการทำงานจนประสบผลสำเร็จ และได้รับพระราชทานรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ในหลวงท่านก็เป็นตัวอย่างให้ให้พวกเราเกษตรกร ท่าน ตากตำลำบากมา แต่ท่านพยายาม ทำเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้เห็นว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ย มีความยั่งยืน แล้วเป็นอาชีพที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องถือภาคเกษตรเป็นหลัก
จากพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาซึ่งแรงบันดาลใจสูงสุดในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพของคุณประชิต อนุกูลประเสริฐ
เราใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น คือหนึ่งไม่เป็นหนี้ สองเมื่อไม่เป็นหนี้แล้วก็ทำให้จิตใจนี้เราสงบสบาย อันที่สามก็คือว่าเราอยู่ในกรอบของศีลธรรม ถ้าเราเป็นคนฟุ่มเฟือยมันก็ออกนอกลู่นอกทาง เพราะฉะนั้นในการทำตัวเองให้อยู่ใน เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่ดีมีสุข
ไทยเบฟขอบันทึกเกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงกับคุณประชิต อนุกูลประเสริฐเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน